กันนะคะเอาวันนี้ประโยชน์ของพืชนะคะเดี๋ยวเราไปทบทวนจากสไลด์กันดีกว่านะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างจากคราวที่แล้วนะคะคราวที่แล้ว ประโยชน์ของพืชค่ะเราได้ประโยชน์อะไรจากพืชบ้าง อะไรนะคะ ทำให้ ดูจากภาพแล้วประโยชน์ของพืชก็คือ บรอกโคลี เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ เป็นผัก พูดรวมเลยค่ะลูกนักเรียนค่ะพูดปุ๊บโอ้โหใช่เลยนะคะแน่นอนประโยชน์ข้อที่หนึ่งเป็น อาหารนะคะเป็นอาหารนั่นเองนะคะพืชบางชนิดเราสามารถนำมาปรุงเป็นอาหารได้นำมาประกอบเป็นอาหารได้หลายอย่างนะคะอย่างที่เราเห็นตอนนี้เรานำพืชมาใช้ในการจิ้มน้ำพริกพืชบางชนิดนำมาแกงนำมาผัดนำมาทอดได้นะคะ ประโยชน์ข้อต่อไปเป็นอะไรคะ ใช้ทำ ที่อยู่อาศัยใช้สร้างที่อยู่อาศัยนะคะ เห็นไหมคะบ้านนี้อาจจะมี อะไรคะพืช เป็นส่วนประกอบทั้งหลังแต่บ้านบางหลังนะคะอาจจะมีพืชเป็นส่วนประกอบแค่บางส่วนนะคะอาจจะเป็นพวกขื่อแต่เดี๋ยวนี้ พวกไม้ขื่อไม้แปรนักเรียนรู้จักไหม ที่เขาก่อเป็นโครงหลังคาขึ้นนะรู้จักไหมคะ ตรงนั้นเดี๋ยวนี้เขาใช้เป็นเหล็กแล้วนะเมื่อก่อนเขาใช้เป็นไม้นะคะบางบ้านก็นิยมเป็นไม้บางบ้านก็เป็นเหล็กดีกว่าเพราะว่าปลวกไม่แทะใช่ไหมคะปลวกไม่ชอบปลวกกินเหล็กไม่ได้ปลวกชอบกินไม้เขาก็เลยมีโครงแบบโครงเหล็กขึ้นไปนะคะราคาถูกกว่าไม้ นะคะอ้าวประโยชน์ข้อที่2สร้างที่อยู่อาศัยประโยชน์ข้อต่อไปค่ะใช้ทำอะไรเอ่ย ใช้ทำอะไรคะอันนี้ก็เป็นพืชมาจากพืชเหมือนกันใช่ไหมคะ อันนี้เป็นไม้น่าจะเป็นไม้ประดู่ ทำเป็น ตู้เสื้อผ้าทำเป็น สิ่งของต่างๆทำเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นตู้ นะคะหรือเป็นเตียงหรือเป็นเก้าอี้หรือเป็นโต๊ะหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะส่วนต่างๆเหล่านี้มาจากพืชทั้งสิ้น นะคะเห็นไหมคะนักเรียนเห็นไม้อันนี้ไหม โต๊ะกินข้าวเห็นไหมคะ ต้นไม้คงจะใหญ่มากๆนะคะต้นไม้คงจะใหญ่มากๆถึงตัดเป็นท่อน หั่นเป็นท่อนๆเหมือนหั่นเป็นแว่นๆเลยนะคะ แล้วก็นำมาประกอบ ทำขึ้นมาเป็นโต๊ะนะคะเห็นไหมคะเก้าอี้ พวกนี้จะแพงมากนักเรียนถ้าเกิดว่าใช้ไม้เป็นท่อนโดยที่ไม่มีการต่อไม้ นะคะอ้าวอันนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้นะคะประโยชน์ข้อต่อไปของพืช อะไรนะ ทำเป็นสะพานก็ได้ด้วยทำเป็นไม้ นะคะข้ามไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นมาฝั่งนี้สะพานนะคะนานๆไปสะพานไม้ก็คงจะ ผุ นะคะถ้าสะพานไม้ผุทำไงก็เปลี่ยนไม้เปลี่ยนเฉพาะแผ่นไม้ที่ผุไงคะถ้าบริเวณนี้ผุเราก็ดึงแผ่นนี้ออกแล้วก็นำมาเปลี่ยนใหม่แต่ถ้าเป็นสะพานปูนเป็นไงคะ ต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยเปลี่ยนโครงสร้างทั้งหมดเลย นะคะเอาอันนี้ทำเป็นสะพานได้ด้วยต่อไปค่ะ ทำเป็น ยารักษาโรคนะคะเป็นยารักษาโรคได้ นะคะมีพืชบางชนิดนี้นักเรียนต้องไปศึกษาเองนะคะว่าพืชอะไรรักษาโรคอะไรได้นะคะบ้านเราก็จะมีพวกอะไรนะฟ้าทลายโจรใช่ไหมคะเสลดพังพรเคยได้ยินไหมโรงเรียนของเราก็มีนะคะ นะคะอันนี้ก็ศึกษาลองศึกษาหาความรู้กันเองนะคะว่าพืชอะไรรักษาโรคอะไรได้ นะคะไปดูต่อค่ะ ใช้ทำอะไรนะ ใช้ทำเป็นเครื่องนุ่งห่มนะคะเห็นไหมคะนำมาทอเป็นผืนใหญ่ๆแล้วก็นำมาตัดเป็นเครื่องนุ่งห่มทำเป็นเสื้อเป็นผ้าพันคอเป็นกางเกงเป็นกระโปรงเป็นกระเป๋าได้ด้วย นะคะเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม นะคะเอาหมดหรือยัง อ้าวอีกอันนึงค่ะ ทำอะไรคะ ทำเป็นเครื่องประดับนะคะเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นสร้อยเป็นกำไลข้อมือนะคะ อันนี้เป็นเครื่องประดับตกแต่งนะคะเป็นสร้อยคอแล้วก็เป็นแหวนได้ด้วยนักเรียนเห็นไหมนี่แหวนไม้ นะคะสวยค่ะ ชอบไหม ถ้าให้ใส่ใส่ไหม เอาใส่นะคะอันนี้เป็นเครื่องประดับ นะคะอ้าวเป็นอะไรคะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเจ้าจ๋อตัวน้อยของเรา เป็นอะไรนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะเมื่อสักครู่เล่านิทานไปก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์บรรดาสัตว์ต่างๆเหล่านี้อาศัยพืชในการ ดำรงชีวิตอยู่นะคะกินผลของพืชกินยอดของพืช นะคะแล้วก็ยังอาศัยต้นพืชเป็นที่หลับที่นอนด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ลองมาดูประโยชน์ของพืชนะคะสิ่งต่างๆรอบตัวเรา สังเกตสิ่งต่อไปนี้ค่ะดูค่ะอันนี้เป็นสิ่งใกล้ตัวนักเรียนนะคะอยากให้รู้ว่ามีพืชเป็นส่วนประกอบค่ะเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ เป็น ดินสอใช้เป็นไหม ใช้เป็นไหมคะเอาใช้เป็นทำอะไรคะลูกเอาทำเป็นรถทำเป็นรถไฟปูนปูนได้ไหม ไม่ได้ค่ะเขาไว้ทำอะไร เอาไว้เขียนหนังสือแต่คุณครูเห็นบางคนนะคะเอาไปทำเป็นสะพานได้ด้วย นะสะพานยังไงล่ะก็เอายางลบมาวางไว้ข้างล่างแล้วก็ทำเป็นไม้โป๊กเป๊กอย่างนี้ได้ด้วย เคยเล่นหรือเปล่าอ้าวเล่นได้แต่อย่าเล่นในเวลาเรียนนะคะไม่ดีนะอันนี้เป็นดินสอนะคะซึ่งการใช้ดินสอ ประโยชน์ของการใช้ดินสอก็คือเราใช้ในการเขียนหนังสือเหลาปลายให้แหลมปลายด้านนี้เหลาให้แหลมแล้วก็ใช้เขียนหนังสือเขียนให้สวยถ้าปลายแหลมจะเขียนสวยถ้าปลายทู่ๆเขียนไม่สวยนะคะส่วนไหนที่เป็นส่วนของพืช โคนพืชอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงไหนคะ ส่วนไม้ตรงไหนคะ ตรงไหนคะ ก็คือตัวดินสอทั้งหมดนี่แหละที่เป็นไม้นักเรียนมาจากพืชค่ะ มาจากพืชค่ะบางคนบอกไส้ด้วยใช่ไหมคุณครูไส้ดินสอสีดำๆมาจากไม้ไหมมาจากพืชไหมไม่ใช่ไส้ดินสอเป็นพวกแกรไฟต์นะคะเป็นไส้ดินสอสีดำนะคะอ้าวแล้วก็รวมทั้งโต๊ะตัวนี้ด้วยเห็นไหมคะโต๊ะตัวนี้ด้วยนักเรียน มาจากพืชไหมคะ มาจากพืชนะคะไม้แผ่นนี้ทั้งแผ่นเห็นไหมนี่มาจากพืชแต่ว่าโต๊ะตัวนี้อาจจะไม่ได้ประกอบขึ้นมาโดยใช้พืชทั้งหมดอาจจะมีเหล็กมาช่วยในการเสริมความแข็งแรงเห็นไหมคะ ประโยชน์ของพืชนะคะแล้วอาจจะมีเก้าอี้ที่นักเรียนนั่งอยู่ก็เช่นเดียวกันนะคะอ้าวดูอีกอย่างหนึ่งอันนี้ ขอเป็นของใกล้ตัวแล้วกันเนาะอะไรคะ แปรงลบกระดานนะคะแปรงลบกระดานนะคะก็มีส่วนของพืชอยู่ตรงไหน ตรงที่เป็นด้ามตรงนี้ค่ะตรงที่เป็นที่จับตรงนี้นะคะเป็นส่วนของพืชเป็นไม้อันนี้ก็เป็นส่วนของพืชค่ะนักเรียน นะคะวันนี้ อ้าว คุณครูครับกระดาษใบเดียวจะเป็นพืชได้ยังไงล่ะครับ อันนี้ก็เป็นพืชเหมือนกันค่ะมาจากพืชเหมือนกันทำไมถึงมาจากพืชก็เพราะว่ากระดาษค่ะนักเรียน กระดาษนี้มาจากต้นไม้นะคะต้นไม้สามารถนำมาแปรรูปเป็นกระดาษได้ต้นไม้สามารถนำมาแปรรูปเป็นกระดาษได้นะคะเพราะฉะนั้นกว่าจะได้กระดาษแผ่นนี้มาดูให้ดีนะคะ กว่าจะได้กระดาษแผ่นนี้มาเราจะต้องตัดต้นไม้ค่ะนักเรียนเราจะต้องตัดต้นไม้ต้นไม้หนึ่งต้นใช้ผลิตกระดาษได้ไม่กี่แผ่นหรอกนะคะไม่กี่แผ่นเพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้กระดาษคุณครูถึงบอกว่าถ้าเราใช้หน้านี้แล้ว นะคะหน้านี้ยังว่างอยู่เราใช้ได้ไหม ได้ไหมคะได้นะคะถ้าเกิดว่านักเรียนใช้หน้าเดียวและอีกหน้าหนึ่งนักเรียนไม่ใช้และนักเรียนทิ้งเลย เป็นการไม่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินั่นก็เท่ากับว่านักเรียนจะต้องไปซื้อกระดาษมาอีกนะคะพอซื้อกระดาษมาอีกคุณครูคะไม่เป็นไรค่ะหนูมีกระตัง นะคะไปซื้อกระดาษมาอีกแต่เขาผลิตกระดาษออกมานักเรียนคะเขาต้องใช้ต้นไม้นะเขาต้องใช้ต้นไม้หลายหลายต้นนะคะหลายหลายต้นอย่าลืมว่า1ต้นใช้เวลาปลูกนานเป็น10 10 ปี นะคะแต่ไปตัดมาเพื่อจะมาทำกระดาษให้นักเรียนใช้เวลาไม่นานเพราะฉะนั้นใช้กระดาษใช้ให้คุ้มค่าใช้สองหน้าเสร็จแล้วเอาไปเผาเลยได้ไหม ไม่ได้เอาไปไหนคะ เอาไปไหน เอาไปไหนเอาตอบได้ไหม เอาไปให้ครูเอาไปให้แล้วให้ครูเอาไปทำอะไรล่ะคะ เอาไปไหนลูกใช้หมดแล้วเอาสมมุติว่าเราใช้สองหน้าแล้ว เอาไปไหนคะ เก็บไหนลูก เก็บไหนคะเอากระดาษแผ่นนี้ หน้านี้ใช้แล้ววันนี้ได้ใช้แน่ๆนะคะหน้านี้สมมุตินะคะว่าเราใช้แล้ว แล้วเราไปไหนคะ ทิ้งเลยขยำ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 ทิ้งเลย ได้ไหม เก็บไว้ไหนคะ อ้าวเพื่อนบอกว่าคุณครูค่ะถ้าหนูทำงานของคุณครูเสร็จแล้วหนูทำสวยหนูจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกอันนั้นก็เป็นอะไรคะที่อาจจะนักเรียนอาจจะเก็บไว้นะคะแต่คุณครูขอนิดนึงว่าอย่าทิ้งนะคะนักเรียนเก็บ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 ไว้บางคนบอกว่าไม่สวยหนูไม่อยากได้หนูทิ้งไม่ต้องทิ้งนักเรียนคะอันนี้มีค่าค่ะ เมื่อเราใช้ทั้งสองหน้าเสร็จแล้วมีค่านะคะมีค่าตรงไหนมีค่าตรงที่ว่าคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาอาจจะนำสะสมไปเยอะๆเยอะๆเยอะๆใส่ไว้ในลังได้เต็มลังเลยแล้วเอาไปชั่งกิโลขายได้ไหม เป็นตังเห็นไหมคะเป็นตังเลยเปลี่ยนสภาพจากของที่นักเรียนไม่ใช้แล้วมากลับมาเป็นตังเป็นเงินให้นักเรียนได้ซื้อขนมทานได้นะคะแล้วเขาเอาไปไหนคะ เขาเอาไปไหนลูกเขาซื้อเอาไปไหนคนซื้อ เอาไปไหนคะ เขาก็เอาไปรีไซเคิลนักเรียนรู้จักคำนี้ไหม รู้จักไหมคะ รู้จักคำว่ารีไซเคิลคือการนำไป แปรรูปแล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่เพราะฉะนั้นกระดาษใบนี้ นะคะก็สามารถที่จะกลับมาเป็นกระดาษใบใหม่ให้นักเรียนใช้ถ้านักเรียนไม่เผาถ้านักเรียนไม่ขยำทิ้งให้มันเป็นขยะไปซะก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บไว้ค่ะเก็บไว้แล้วก็เอาไปชั่งกิโลขายทำได้ไหม ทำได้นะคะถ้าทำได้เอาละค่ะวันนี้เรามีใบงานนะคะนักเรียนกลับไปที่สไลด์ดีกว่านะคะเรามีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำนะคะ อ้าวให้นักเรียนได้ระบายสีภาพสิ่งที่ได้จากพืชนะคะ